นี่คือคลิปต่างประเทศที่กำลังเป็นไวรัลกับคำถามง่ายๆ แต่โคตรกินใจ ก้าวมาหนึ่งก้าวถ้าเคยกินพิซซ่าตอนอายุไม่เกิน 7 ขวบ ก้าวมาหนึ่งก้าวถ้ามีพ่อที่เคยไปส่งหน้าโรงเรียนทุกเช้า ก้าวมาหนึ่งก้าวถ้ามีพ่อที่เคยพาไปสวนสาธารณะ ก้าวมาหนึ่งก้าวถ้ามีพ่อที่ยังมีแรงเล่นกับลูกหลังเลิกงาน ก้าวมาหนึ่งก้าวถ้าเคยมีรองเท้ามากกว่าสองคู่ตอนเด็ก ก้าวมาหนึ่งก้าวถ้าเคยมีจอยเกมหรือ Nintendo Switch ตอนอายุ 10 ขวบ ก้าวมาหนึ่งก้าวถ้ามีพ่อที่เคยหวีผมให้ก่อนไปโรงเรียน ก้าวมาหนึ่งก้าวถ้าต้องทำงานช่วยพ่อแม่ตั้งแต่อายุ 8 ขวบ ทุกก้าวที่เราเดินมามีเงาของพ่อที่ยังคอยตามอยู่ห่างๆ ก้าวของลูกจะมั่นคงแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดินที่พ่อเคยปูไว้ให้ เพราะพ่อไม่ได้สอนให้เราแค่ก้าวไปข้างหน้า แต่สอนให้รู้ว่าทุกก้าวต้องมีความหมาย และวันนี้ถ้าเราอยากให้ลูกก้าวไกลกว่าเรา ก็ต้องเริ่มวางพื้นให้เขาตั้งแต่ตอนนี้